Warm up ก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอาอันนี้ไม่ค่อยดีเลยทำไมมันหลุด มาเพื่อนๆมา ฮู้ ออกวันละนิด ต่อยลมก็เหนื่อยนะเพื่อนๆ <laughs> ฮู้ มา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  เอาเริ่มเลย ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ โอ้ อย่าเอาในนั่นมวยไทยใส่นะ แต่ว่ามันติดเหลืองเพื่อนๆ เคยมีคลิปหนึ่งแล้วที่เป็นมวยไทยไอ้ดนตรีเนาะ ระนาดนะ มันติดเหลือง เขาขอแบ่งรายได้ แบบไม่ให้เราเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่เอาแล้ว <laughs> Warm up ก่อนเพื่อนๆ warm up ด้วยกันเร็วๆ warm up กันเลย warm up ก่อน อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง <laughs> เร็วๆเพื่อนๆมามามาอุ่นเครื่องกันแล้วอันนี้ทำได้นะทำได้ ทำตามเลยเพื่อนๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาออกกำลังกายด้วยกัน เย้มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อทำคลิปต่อไปเนาะ จะได้มีกำลัง กายกำลังใจ50บวกบวกแล้วไงล่ะ เล่นได้เหมือนกัน มาเลยมาเลย แต่จะเหนื่อยหน่อยเนาะ มันก็ไม่เหมือน20กว่าๆเนาะ <laughs> แต่ก็เราก็ลุยลุยลุย เพื่อสุขภาพของเรา มาเร็วมาเร็ว warm up หน่อย warm up หน่อย เพื่อนเพื่อนเร็วๆมามามา warm up หน่อย warm up หน่อย โอเค warm up เสร็จแล้วเพื่อนๆ ต่อค่ะต่อ <laughs> ต่อค่ะต่อมาเด้อมาเด้อ ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะ โอ้ ไม่ต้อง1 หรือ 3 นาทีเพื่อนๆ คักขนาด